สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องของเรานะคะ ก็จากชื่อคลิปเนี่ยจะเห็นแล้วว่าก็คือเป็นการแต่งหน้าไปมหาวิทยาลัยนะคะสำหรับคนเวลาน้อยงบน้อยเนาะก็ของทุกอย่างที่ซื้อมานะคะ ก็หาซื้อได้ง่ายราคาถูกนะคะจาก 7-Eleven ค่ะ ก็ถ้าใครอยากรู้แล้วนะคะ ว่าแก้วใช้เวลาในการแต่งหน้าลุคนี้ไปเท่าไหร่และใช้เครื่องสำอางอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันเลย เอาละค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ แก้วก็จะเริ่มจับเวลาแล้วนะคะเฮ้ยตื่นเต้นไม่รู้จะทำได้ไหมแต่ว่าเดี๋ยวไปรอดูพร้อมกันนะคะ จะเริ่มจับเวลาแล้วนะ เริ่ม ค่ะตัวแรกนะคะที่แก้วจะใช้จะเป็น DD Cream นะคะของจุฬาเฮิร์บซองนี้เลย DD Cream แตงโมนะ อันนี้มันจะแบบจะทำให้หน้าเราดูกระจ่างใสขึ้นอะแบบมันทำให้หน้าเราแบบว่าดูผ่องขึ้นนะคะ แล้วก็มีส่วนผสมของกันแดดด้วยนะ มีทาไปเลย อุ้ย อันนี้ถือว่านับไหมอ่ะ อันนี้ถือว่าเป็นสกินแคร์หรือเปล่า เฮ้ย หรือนี่เขาเริ่มแต่งหน้าแล้ว เฮ้ย อุ้ย ไม่ทันแล้วทุกคน แต่ว่าเราก็มาลงตอนนี้แล้วนะคะ ก็ถือว่า ให้นับเป็นขั้นตอนหนึ่งของการแต่งหน้าไปเลยนะ อุ้ย ก็ต้องรีบถูนะคะ อาจจะดูรุนแรงไปนิดนึง แต่ว่าเรารีบมาเนาะ ปกติชีวิตนี้เราก็ต้องรีบนะคะ ไปเรียน เพราะว่าเราตื่น <laughs> เรา รู้หมดเลยนะว่าตื่นสาย นี่ก็เกลี่ยไปแบบนี้เลยนะ ทุกคนจะเห็นว่าหน้าแก้วอ่ะจะกระจ่างใสขึ้นมาจากเมื่อกี้นิดนึงนะคะ มันแบบว่า ไม่ได้ปรับให้สีผิวมันแบบโหเกินเฉดแบบขึ้นไปหนึ่งเบอร์อะไรขนาดนั้น มันแค่ทำให้กระจ่างใสขึ้นแค่นี้เนาะ แล้วต่อไปนะคะ เดี๋ยวแก้วขอลงเป็นลิปมันก่อนละกันนะคะ ลิปมันที่แก้วใช้เป็นของ Cute Press นะคะ ก็โบกไปก่อนเลย เพราะว่าเดี๋ยวตอนเราลงลิปปากเราจะได้ไม่แห้งเนาะ อุ้ย กี่นาทีแล้วว่าโอ้ยมัวแต่พูดอะไรก็ไม่รู้อ่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นคอนซีลเลอร์ค่ะ คอนซีลเลอร์แก้วใช้ของsis2sis นะคะ สี Sand Beige เบอร์ 02 นะ ทาลงไปใต้ตาอย่างนี้เลย คือแก้วเป็นคนที่ใต้ตาคล้ำมากนะคะ ทุกคนเหมือนแบบว่าเดบิวต์มาเป็นหมีแพนด้าเลย แก้วก็เลยจะใช้เยอะหน่อยนะ แต่ว่าถ้าเกิดใครไม่ได้มีปัญหา มากนะคะ ก็ไม่ต้องใช้เยอะขนาดแก้วก็ได้นะ ประมาณนี้ อุ้ยทุกคน ถ้าเกิดจริงๆอะการใช้คอนซีลเลอร์ให้ดีนะ เราต้องแบบว่าพักน้องนิดนึงนะ ให้เนื้อมันแบบเซ็ตตัวนิดนึงแล้วค่อยเกลี่ย อุ้ย2 นาทีแล้วอะ เอาไงดี อีกแบบนึงแล้วกัน เนี่ย สำหรับคนที่มีรอยแดงนะคะ อยากปกปิดได้เลยนะ แต่สำหรับแก้ว ขี้เกียจอะหมายถึงว่าแก้วรู้สึกว่ามันก็ธรรมชาติดีนะ แก้วก็เลยทาแค่ใต้ตานะ แล้วเดี๋ยวเรามาเริ่มเกลี่ยน้องกันเลยดีกว่า วิธีเกลี่ยนะเราก็จะ tap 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 ไปแบบนี้นะ เราจะไม่ใช้มือปาดนะ เพราะว่าเดี๋ยวเนื้อผลิตภัณฑ์เนี่ยมันจะแบบไม่ได้อยู่ มันจะแบบเลยออกไปจากจุดที่เราอยากปกปิดนะคะ tap tap แล้วเดี๋ยวเราทาขึ้นมาที่เหลือ เอาทาขึ้นมาบนเปลือกตาอย่างนี้นะ จะได้ให้เหมือนเป็นเบสสีตาไปด้วยในตัว โอเค โอเค อ่ะ ต่อไปเลยนะคะ เราจะลงแป้ง แป้งที่แก้วใช้นะ จะเป็นของ Q Press นะคะ เหมือนกันเลย เป็น Every Snow Oil Control นะคะ <laughs> ลิ้นเริ่มพันกันไปหมดแล้ว เป็นแป้งผสมรองพื้นนะคะ เดี๋ยวแก้วจะใช้แปรงแบบนี้นะลง โดยแก้วจะ กดเน้นไปบริเวณที่ลงคอนซีลเลอร์เมื่อกี้ก่อนนะ เพื่อเป็นการเซต หลังจากนั้นก็จะวน คอด้วยนะอย่าลืม สำคัญมาก อ่ะ ประมาณนี้นะทุกคน โอเค ต่อไปนะคะ ไม่เสียเวลาจะใช้เป็นที่เขียนคิ้วนะคะ อันนี้เป็น browit by nongchat นะ สีที่แก้วใช้จะเป็นสีน้ำตาลอ่อนนะคะ เพราะว่าแก้วย้อมผมสีน้ำตาลเนาะ ซึ่งกล่องที่แก้วเลือกซื้อในเซเว่นจะเป็นกล่องสีชมพูนะคะ อุ๊ย โดยเราจะมีจิ้ม สีเข้ม เราจะเอาสีเข้มเนี่ยมาระบายบริเวณหางคิ้วเนี่ยถมไปเลย บริเวณหางคิ้วนะคะ ถมไป ตามโครงคิ้วของแต่ละคนเลยนะคะ ก็คือ ไปโมไม่ต้องแบบว่า ไปเวอร์อะไรขนาดนั้นก็ได้ เอาแค่แบบว่า พอให้ดูไม่โทรม ก่อน ถ้าเกิดใครตื่นเช้าใครมีเวลาอะไรเงี้ยก็ เก็บรายละเอียดได้ก็ทำก็ดีนะคะ แต่ว่า อย่างตอนนี้นะเราก็ ไปแล้วค่ะครึ่งทาง 5 นาที โอเค ประมาณนี้ ต่อไปนะคะ เราจะใช้เป็นสีอ่อน ใช้สีอ่อนอันนี้นะคะ แค่จะลงเป็นบริเวณหัวคิ้วนะ จางๆ เราจะไม่ลงสีเข้มทั้งคิ้วนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวเราจะเหมือนชินจัง <laughs> นี่ อ่ะ ประมาณนี้ หลังจากนั้นก็จะใช้แปรงนะคะ เป็นแปรงอย่างนี้ปัดคิ้วนะ เพื่อแบบว่าปัดพวก ผลิตภัณฑ์ส่วนเกินออก โอเค ทุกคนงานคิ้วเราเสร็จแล้ว เสร็จแบบงงๆ ต่อไปนะคะ แก้วจะใช้เป็น อันนี้เป็นลิปสติกของสมูโตะนะคะ แก้วจะเอามาทาแก้มแล้วก็ตาแล้วก็ปากเลยนะ ใช้จบในอันเดียว อ่ะ แก้วจะใช้เป็นสี 04 นะคะ สีโรซี่ทาบริเวณแก้มค่ะ ลุย แต้มนิดเดียวก่อนนะคะเพื่อนๆ เพราะว่า มันเป็นเนื้อครีมนะ แล้วก็เมื่อกี้เราลงแป้งใช่ไหม มันจะทำให้เราลง มันจะเกลี่ยยากอะถ้าเราลงเยอะให้ลงทีละน้อยๆก่อนนะคะ ค่อยๆเกลี่ย ถ้าไม่พอก็เพิ่ม ค่อยๆเพิ่ม คือเวลาแก้เกลี่ยก็จะเกลี่ยไม่ให้มันเกินปลายจมูกนะ ไม่งั้นเดี๋ยวแก้มจะดูย้อยให้เกลี่ยขึ้นมาด้านบนนิดนึง คิ้ว ประมาณนี้ อ่ะ ต่อไปเป็นงานตาเลยละกันค่ะ งานตาก็จะใช้สี 03 นะคะ Nudie Pink ลุย ป้ายลงไปอย่างนี้ ป้ายลงไปเลย งงงงงๆ แล้วก็ใช้นิ้วค่อยๆเบนนะคะ คือแก้วแค่อยากให้ตามันดูแบบมีสีนิดนึง อ่ะ ต่อไปนะคะ เราจะใช้เป็นสีน้ำตาลอ่อนอย่างนี้นะคะ ที่เขียนคิ้ววันนั้นแหละ มา ลงให้ทั่วเปลือกตาอีกนิดนึงให้สีตามันละมุนขึ้นมา นี่ เหมือนคัดเบ้าอะทุกคน คัดไปที่เบ้าอย่างนี้ แล้วก็ มาที่ตาล่างนิดนึง ก็คัดไปที่เบ้าอย่างนี้นะคะ ทำอีกข้างด้วยนะ 9 นาทีแล้ว ต่อไปนะคะ เราจะดัดขนตาแล้วก็ปัดขนตาเลย ต่อไปก็จะใช้มาสคาร่าของอิงนะคะ เฮ้ย เอา10 นาทีแล้วอะทุกคน มันนั่งกันนานขนาดนั้นเลยเหรอ ปัดขนตาล่างด้วย ไหนๆมันก็เกินมานี้แล้ว ขอบอกว่าเวลาปัดขนตานะคะ แก้จะชอบปัดตรงกลางตาไปถึงปลายขนตาก่อน แล้วก็ค่อย มาเน้นย้ำตรงโคนนะ การที่เราปัดกลางตาไปถึงปลายขนตาก่อนก็คือให้มันขนตามันยาวขึ้น แล้วก็ค่อยมาเน้นตรงโคนนะคะ ก็ประมาณนี้เลย แล้วก็ ปากทุกคน มาปากละค่ะ ทิชชู่ เมมลิปมัน จากนั้นนะคะ ก็จะลงเป็นสี Nudie Pink ก่อนสี 03 แก้วรู้สึกว่าสีนี้มันนูดไปอ่ะ อุ้ยทุกคนลืมทริคก็คือสำหรับคนขอบปากคล้ำนะคะ แก้วจะใช้ นี่ แปรงจุ่มผัก แปรงจุ่มแป้ง แล้วก็ มาแทบบริเวณขอบปากนะคะ มันจะช่วยลดความคล้ำของขอบปากได้นะสำหรับคนที่ขอบปากคล้ำ นี่ เราก็ทาลิปไป เม้ม เสร็จแล้วนะคะ เราจะใช้สี 04 Rosy Pink นะคะ ทาด้านใน แล้วก็จริงๆ แก้วมีอีก item หนึ่งขอเปิดละกัน ไหนๆมันก็เลยเวลามานิดนึงแหละ อันนี้นะคะเป็น Baby Bright นะคะ Magic Lip Glow นะคะ สี 01 Bloody มันจะเป็นลิปออก gloss gloss หน่อยนะ ซึ่งเดี๋ยวนี้เขาฮิตกันใช่ไหม เขาฮิตแบบปากวาว นี่แล้วก็ทาเข้าไปข้างในนะคะ ทุกคนคะ เนื่องจากไม่มีไฮไลท์แก้วขอใช้ลิปกลอสนี่นะคะ มาแตะ บริเวณ หน้าแก้มแล้วก็จมูกนิดนึงนะ ให้มันมี ความวาวให้หน้าเราดูแบบ วาวๆขึ้น แปะไม่เยอะนะคะทุกคน แล้วก็เกลี่ยให้เข้ากับสีแก้มเดิมของเรานะคะ ไปทุกคนคะ เสร็จเถอะ หยุดเวลาแล้วนะ หยุดแล้วนะ หยุด เฮ้ย มันเลยมานิดนึงอะ เวลาที่ทำไปได้ทั้งหมดนะคะทุกคน 13.4856 วินาทีนะคะ มันเยอะไปไหม คือถ้าสมมติว่าเราตัดขั้นตอน ทา กันแดดครีมแตงโมไป มันก็น่าจะลดไปนิดนึง แต่ว่า <laughs> ก็น่าจะแบบไม่ถึง 10 นาที แต่เอาไม่เป็นไรค่ะ เพราะว่าก็ถือว่าระหว่างทางเนาะ แก้วก็แบบ พยายามบอกข้อมูลหรือว่าทริคเล็กๆน้อยๆนะคะ แต่ก็ อาจจะ <laughs> ได้บ้างไม่ได้บ้างยังไงก็เดี๋ยวขอไว้แก้ตัวคราวหน้านะคะ นี้เลยเวลามานิดนึงนะ แต่แก้วรู้สึกว่า 13 นาทีแล้วก็ได้ลุคแบบนี้พร้อมออกจากห้องไปเรียนอะไรอย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้แย่ใช่ไหมทุกคน ไม่ได้แย่ใช่ไหม ทุกคนเดี๋ยวแก้วให้ดูใกล้ๆนะ มันแย่ไหม มันได้อยู่ไหมทุกคน ค่ะ ก็ถือว่าเมื่อกี้ก็ <laughs> เป็นการจบ challenge ของเราแบบ Mission Complete ไหมอะจริงๆก็ไม่ complete นะ แอบเสียใจนิดนึง แต่ว่าไม่เป็นไร เพราะแก้วก็รู้สึกว่าประมาณ 10 นาที เอาจริงๆ การที่เราจะออกไปข้างนอกใช่ไหมคะ แล้วถ้าเรามีเวลาอะไรอย่างเงี้ย ถ้าเราเก็บรายละเอียดได้เราก็เก็บนะ แต่ว่าถ้าสมมติว่าใครมีเวลาน้อยกว่านี้นะคะ ก็ลองเอา วิธีหรือว่า สิ่งที่แก้วได้บอกไปเมื่อกี้นะคะ ก็ลองไปดูว่าเราจะตัดอะไรออกได้บ้าง ปรับใช้อะไรให้ได้บ้าง เพื่อให้ได้ใช้เวลาน้อยลงกว่านี้นะคะ ก็วันนี้ <laughs> แก้วก็ใช้เวลาทั้งหมดไป 13 นาทีนะ ก็เกินมานิดนึงขอโทษด้วยนะคะ ที่แบบว่าอาจจะไม่ได้ตาม 10 นาทีที่ตั้งเป้าไว้ แต่ว่าผลลัพธ์แก้วว่ามันก็ไม่ได้แย่เลยนะคะ ก็ยังไงก็ขอให้คลิปนี้นะคะ เป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยแก่ทุกๆคนที่เข้ามาดู แล้วก็แก้วขอบคุณมากนะคะ ที่ เปิดใจแล้วก็รับชมแก้วมาถึงตรงนี้เนาะ ก็ยังไงแก้วก็ขอฝากช่องนี้ด้วยนะคะ เป็นช่องใหม่ ถ้าเกิดใครมีอะไรอยากจะเสนอแนะแนะนำนะคะ ก็บอกกันได้ตรงคอมเมนต์นะคะ เดี๋ยวแก้วจะเข้าไปอ่านเนาะ ก็สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ